โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผม ODEN TV นะ ก็วันนี้จะมาเล่นนาคอสนะครับ ก็หลุดแบนนะเกมนี้ แทบจะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ช่วงนี้สำหรับนาคอสนะ คือมัน เรียกว่าจะโดน auto ban ได้เลยนะ ใน rank นะครับตอนนี้ ก็เกมนี้ก็หลุดนะ ผมก็ หยิบมาเป็น ไม่ได้ first pick นะ แต่ว่าก็หยิบมาเล่นนะครับ เจอเป็นทางด้านคีล่านะ โอเค ก็สำหรับ patch นี้นะ นาคอสค่อนข้างที่จะโกงนะครับ ผมมองว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ถ้าแบนได้ก็ แบนไปเลยครับ ถ้าไม่ได้ first pick นะ คือมัน ตัวมันน่ารำคาญอะเอาง่ายๆคือ ทำจังหวะ มี damage แถมทำจังหวะได้แล้วก็ มีซีซีนะครับ เล่นป่วนจัดอะถ้าเจอพวก เล่นโหดๆนะ โอเค จังหวะนี้เหมือนเพื่อนจะ ป่วน บูเขานะ ตรงกลางเรา take ไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร take ไปเลยนะ แต่ว่าเพื่อนเราเอาจัดเลยนะ คือ ซิปในช่วงต้นเกมเนี่ย คือป่วนจัดนะครับ เราต้องหาเวล4ก่อนนะครับ พยายามฟาร์มไปก่อนนะ โอเค ก็เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นสายขวานนะ จะไม่เล่นดาบฟาร์มนะครับ เพราะว่า ต้องเอามา กันตัวเองนิดนึง เพราะว่ามีทั้งเรียวมะลมนะเกมนี้ เรียวมะยังไง โอเค ตี ตี ปึ๊บ ไม่น่าตายนะครับ แต่ว่าได้ฟิกเขาอยู่ ถือว่าคุ้มนะครับ ต้องดึงมังกรออกมา เพราะว่า นี่ไง ตัวนี้ไง โอเค ระวังนะ เฮ้ย มั่วปะเนี่ย มั่วปะเนี่ย คีล่า โอเค ได้มังกรด้วย อ้าว แล้วมายืนฉีดอย่างนี้ วาเลนลำยับ งัดไปหนึ่งที ตี ตี โอเค โอเค ได้มา3 kill เอาแล้ว carry ไม่มาเอา wave เหรอเพื่อน โอ้โห อย่างนี้ก็เสร็จดีครับ ไปแล้วจู้ ก็ในส่วนของนาคอสนะครับ มัน เอาง่ายคือตัวมันพิ้วอะ ใครๆก็ แนะนำให้ไปเล่นนะครับ เพราะว่าตัวมันพิ้วจริงๆ แล้วก็ ยิ่งถ้า คู่กับอาญาเนี่ย บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นนะครับ combo อาญานาคอสคือนรกจัด ก็ไม่มีอะไรมากเราก็ พยายามฟาร์มหาจังหวะ แท็ก wave แล้วก็หาตังไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะ โอเค ยังไงคีล่าจะไปไหน มอบ <laughs> คีล่ามอบนะเมื่อกี้ น่าจะหมด skill นะ เฮ้ย ยังไง จะฆ่าเพื่อนเราเหรอ จะฆ่าเพื่อนเหรอ ตอนนี้เรา kill มาถึง4ตัวนะ โอเค เดี๋ยวเอา dark นะครับ ลิปโป้ไม่น่าจะกล้าเข้ากับเรานะ เพราะว่า เรามาเยอะนะ ถึงตัวมันจะมีดูดเลือด แต่ว่า เอาง่ายคือทีมเรามาเยอะอะ มันไม่น่าจะเล่นอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดักนะครับ เผื่อเมดเขาเดินมานะ โอเค ตอดไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบครับ อ้าว โดนอันติลาวิวอย่างนี้ ฟิกไปแล้วด้วย อุ๊ย ทำไมมันเยอะจังอะ ต้องถอยก่อน โอเค โอเค เดี๋ยวเรา กลับมารีฟาร์ม แล้วก็ดูดเลือดไปในตัวนะครับ แทบจะไม่ต้องกลับบ้านนะ เล่นนาคอสนะครับ ยิ่งเกมนี้ผมเอามาเป็น รูนดูดเลือดนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านกันเลยทีเดียว โอเค เฮ้ย เอาอย่างนี้เหรอเพื่อน เอาอย่างนี้ก็ตีเลยดิ ตีเลยดิ ยังไงนาตาย่า โอ้ งัดไม่โดน โอเค ถือว่าเกมค่อนข้างที่จะเกมนำนะ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย ซิปเขาไปทำเกมให้เรานะ คือซิปเขาไปป่วนทางด้านของคีล่านะครับ ก็ทำให้เราฟาร์มสบายนะ ยิ่ง เรียวมะโรมมิ่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะ กันยากนะครับ โอ้โห ชุดเดียว เอาไปคนละครึ่ง ฮันเน่ฮันเน่ สองตัวโดนไปคนละครึ่งหลอด โอเค น่าจะได้ object นะ คือ เอาง่ายๆคือ roam ฝั่งเขาอ่ะ มันเป็นตัวคล้ายๆว่าโซนด้วย damage นะครับ ถ้าโดนโถมเยอะๆเนี่ย หรือว่าโดนเข้าแบบโถมเลยเนี่ย มันเล่นยากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นฟอร์เรนลำเนี่ย คีล่า ไว้ไหน โอเค ยิ่งถ้าเป็นพวกฟอร์เรน กระโดดลำเนี่ย แทบจะ ทางใครทางมันนะสำหรับ roam เรียวมะนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีแนะนำให้เป็นพวกตัวแท้งดีกว่านะ ถึงเราจะโซน damage ได้แต่ถ้า late game เนี่ย มัน ยืนให้ carry ไม่ได้นะครับ โอเค คือเกมนี้เราตอนนี้คือเรารวยจัดเลยนะ ผม อยากเข้าไปงัดว่ะ แต่ผมจะไม่ขึ้นเป็นกันเวทนะครับ เกมนี้ จะ ขึ้นเป็น โอมิอาร์ม เอามาสวนทางด้านคีล่าเลยนะ คือตังเรานำแล้วอ่ะ ยังไงเราก็ damage น่าจะแรงกว่า โอเค ถ้า ไม่มีจังหวะ fight เราก็เก็บมังกรเก็บ dark ให้เพื่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ เอาแล้วซิปกิ้งมาอย่างนี้ โอเค หลบก่อน โอ้โห ถือว่าสวยนะ ซิปค่อนข้างที่จะเป็นงานนะครับเกมนี้ เอาลิปโป้ เข้ามาเดินผ่านมาอย่างนี้ นี่ไง เดินมาอย่างนี้ก็โดนนี่ครับ คือซิปเกมนี้ค่อนข้างที่จะเป็นงานนะครับ แล้วคีล่า โดนฟอร์เรน อือหือ last shot ไปหนึ่งที โอเค เกมค่อนข้างที่จะ snowball นะ ผมถึงบอกว่ามัน meta นี้ค่อนข้างที่จะมานะครับ ในส่วนของนาคอสนะ ก็รีบไปเล่นกันนะครับ ก่อนที่จะโดนแบบแบนถาวรนะ ไม่ใช่ว่าแบนถาวรนี่แบบ คนใน rank auto ban อย่างเงี้ย ต้องถ้าหลุดแบนก็ต้องหยิบมาเล่นนะครับ ยังไงลิปโป้จะไปไหน นี่ไง นี่ไง ตีสดเลยไง ตีสดเลยไง เฮ้ย แล้วคีล่าเข้ามาอย่างนี้เหรอ อยู่ไหนเนี่ย เอา มุมนี้ก็ไม่บอก โอเค ตอนนี้คือเรา 1-1 กับใครก็ได้นะ ทั้งลิปโป้หรือว่า คีล่านะครับ ไม่ได้กลัวแล้วนะ ตอนนี้ พลังเกมนำนะครับ โอเค เอา แล้วนาตาย่าไปทำอะไรตรงนั้นนะ โดนลุม
An enemy has been defeated.
โอเค คีล่ายึกยือ ไม่ได้ปะ อุ้ย ลิปโป้ ยา รอดเฉย นึกว่าตายแล้ว โอเค ขอดูดเลือดหน่อยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรา ตีคลิปป่าเอาเลือดก่อนนะครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะ แทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลย เอา แล้วฟอร์เรนผมเอาสุดไง ก็ ยังไงมันก็เป็นตัวเมตานะครับ นาคอส ตรงกลางไม่ได้อะ โอเค สายปาด สายปาด เอา ปาดไปหนึ่งที นี่ไง เอาไปครึ่งหลอด นี่ไง นี่ไง เกือบตายนะ ทำไปเล่นไป โอเค ปาดแรงอยู่นะ อ้าว คีล่า เดินมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ ฟอร์เรน โอเค โอเค น่าจะจบได้หรือเปล่า ซิปอมแล้วอะ โอเค เราตอดไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค เห็นไหม ว่าเรียวมะมันทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าเอามาโลมอะ โห โคตรแรง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการเล่น นาคอสนะ ตัวเมตาในแพทนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ